สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์ อาจจะสลับกันได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่สามถ้วย อ่ะขอโทษค่ะ สามไม้เท้านะคะ ไพ่สามดาบค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญค่ะ สิบดาบนะคะ The World มาแล้วค่ะ และเอาคำนะคะ สรุปนะ ได้เป็นไพ่หกเหรียญค่ะ โอเคนะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ อ่า หนึ่งใบด้วยกัน หนึ่งใบถ้วนนะคะ ก็คือไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ของเขาเรียกว่าในเดือนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ่งที่จะต้องจบก็คือจบนะคะ จบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ จบสิ่งไม่ดีเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ มีเขาเรียกว่าได้ชีวิตใหม่ ได้โอกาสใหม่ โลกใบใหม่นะคะ ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ สิ่งต่างๆที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ดีต่อตัวเรา ไม่ดีต่อใจเรา อุปสรรคต่างๆ ค่อยๆจะขจัดปัดเป่าทิ้งไป นะคะ จักรวาลจะเขาเรียกว่าผลักดันนะคะ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ใช่ในชีวิตเราที่ไม่คู่ควรกับตัวเราจะผลักนะคะ จะเหวี่ยงออกไปให้หมด ดังนั้นอย่าเสียใจ อย่าเสียดายกับสิ่งที่คุณจะได้สูญเสีย สิ่งที่คุณสูญเสียคิดใหม่ค่ะว่ามันคือสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวเรา ดังนั้นอย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจ เตรียมตัวให้เข้มแข็ง กำลังกายกำลังใจนะคะ มาเต็มร้อยเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องราวของการงาน การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรสำหรับคนที่ว่างงาน แล้วก็หางานนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าที่ผ่านมามันนิ่งมากๆใช่ไหม การที่คุณแบบว่าไปหางานทุกที่ทุกทางเนี่ย ไปสัมภาษณ์ก็แล้วนะคะ ไปส่งใบสมัครก็แล้ว เงียบ เงียบ เงียบกริบเลยนะคะ ไม่มีการตอบรับอะไรทั้งนั้น แต่ไม่อยากจะบอกว่า คุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับเขาเรียกว่าโอกาสจากผู้ใหญ่ที่เมตตานะคะ ในช่วงปลายเดือน อ่า ในช่วงปลายเดือนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานดีๆ งานใหม่ๆ อาจจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำ อาจจะเป็นงานที่มันยาก คุณคิดว่ามันยาก แต่มาอยากจะบอกว่ามันคือโอกาสที่คุณจะต้องไขว่คว้าไว้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าหากคุณไขว่คว้าไว้แล้วคุณตั้งใจทำมันนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ คุณจะแจ้งเกิดจากงานนี้ แจ้งเกิดจากโปรเจกต์นี้ แจ้งเกิดจากบริษัทและตำแหน่งนี้ ชีวิตของคุณกำลังจะ เขาเรียกว่ากำลังจะก้าวไปสู่นะคะ สิ่งที่ดีกว่า สิ่งโลกใบใหม่ ที่เป็นที่คุณอาจจะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าคุณจะทำได้ แต่คุณทำได้ ดังนั้นจงมั่นใจในตัวเองนะคะ เนาะ อย่าปฏิเสธงานนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือน ก็มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันที่คุณจะ อืม เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงด้วยตัวของคุณเองนะคะ ที่ผ่านมามันนิ่งมากๆนะคะ อ่า คุณรอการโปรโมท รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รอโบนัส รอเงินเดือนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะอยู่ที่เดิมมานาน แล้วคุณอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเจริญก้าวหน้า อยากจะเติบโต อยู่ที่เดิมมัน มัน มัน มันนิ่งมากเกินไปแล้ว มันอยู่มานานแล้ว แล้วก็ไม่มี อาจจะแบบไม่โต โตได้ โตเต็มที่ได้เท่านี้ ไม่มีโอกาสที่จะโตต่อแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสค่ะที่คุณนะคะ จะออกมาต่อสู้ด้วยตัวของคุณเอง หางานใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะได้โอกาสนั้น เพราะว่าไพ่หกเหรียญเข้ามานะคะ เป็นไพ่ของเขาเรียกว่าโอกาส ผู้ใหญ่ให้โอกาส ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่อ่า เขาเรียกว่าคนที่เคยร่วมงานด้วยนะคะ หรือ connection ใหม่ก็ตามที่เขามีอายุมากกว่านะคะ เขาจะให้โอกาสคุณ ดังนั้นนะคะ จงน้อมรับโอกาสนั้นไว้นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีการ เขาเรียกว่าถ้าหากว่าไม่ ไม่ได้ย้ายองค์กร ก็อาจจะเป็นย้ายสาขา อยู่ในองค์กรเดิมนะคะ แต่อาจจะเป็นการย้ายสาขาไปที่อื่นที่ไกลอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจว่าคุณไม่อยากจะไป แต่ถ้าหากว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้เติบโต ได้เรียนรู้ อ่า แล้วก็คุณย้ายไปคุณได้ตำแหน่งที่ดีแน่นอน คุณได้ อ่า เขาเรียกว่า ค่าตอบแทนที่ดีแน่นอน ดังนั้นจงรับไว้ค่ะนะคะ จงรับไว้ ตอนแรกเราก็อาจจะแบบไม่อยากจะไปหรอก มีแบบต่อต้านนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ความไม่อยากจะไปอะเนาะ แต่ความจริงแล้วค่ะ ถ้าไปเนี่ย แล้วคุณเขาเรียกว่าสามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้ ไพ่สามไม้เท้ามันขึ้นมา แน่นอนค่ะ มันต้องใช้เวลาแต่มันสำเร็จแน่นอนนะคะ สำหรับในเรื่องเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญขึ้นมา อู้เยอะนะ หกเหรียญ เก้าเหรียญ ควีนถือเหรียญ คิงถือเหรียญนะคะ การเงินค่ะ อู้ฟู่มากๆนะคะ นอกจากว่าคุณจะมีเงินเก็บ การเงินมั่นคงแล้วนะคะ อ่า เขาเรียกว่ายังมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอีกต่างหากในเรื่องราวของการเงินนะคะ เดือดร้อนอะไรไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ มีคนคอย support แน่นอนนะคะแล้วก็การเงินจะหมดไปกับอะไรนะคะ การเงินอาจจะหมดไปกับการดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณเองด้วย ดังนั้นดูแลสุขภาพนะคะ สุขภาพที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือ หนึ่ง อารมณ์ของคุณ คำพูดของคุณ ทัศนคติของคุณ คิดบวกเข้าไว้นะคะ อย่าคิดลบเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของเขาเรียกว่าข้อ ข้อเท้าข้อเข่านะคะ บ่าไหล่แขนนะคะ เนาะ การยกของนะคะ จะการยกของหนักอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ใครนะคะที่ยกของหนักบ่อยๆ ระมัดระวังกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ แล้วก็ปวดเอว ปวดคอ ปวดบ่า ปวดหลัง ปวดไหล่ บั้นเท้าสะโพกนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วย มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ผ่าตัดนะคะ ถ้าหากว่าล้มป่วยขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใครที่ เขาเรียกว่ามีมีโรคที่เกี่ยวเนื่องจากกรรมพันธุ์นะคะ เช่นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตตรงนี้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่ไม่ได้บอกว่าจะเป็น แต่ว่าถ้าหากว่ามีปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่เขามีประวัตินะคะ คนใกล้ชิดของเราที่เขาเป็น ดังนั้นตรงนี้ให้รักษาสุขภาพนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยเพื่อเป็นการป้องกันนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพไปแล้ว โชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรถามว่ามีไหม โชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะคะ แต่โชคลาภที่คุณจะได้รับจะเป็นโอกาสนะคะ จากญาติผู้ใหญ่มากกว่า จากคนที่เขาให้อะไรอย่างเงี้ย ได้แตะเอียได้อั่งเปา ได้ของขวัญของกำนัน ได้เป็นเงินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะ สำหรับการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณ อืม ให้ทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลที่รักษา นะคะโรคหัวใจโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับความเป็นตายนะคะ ทำบุญลงศพนะคะ ผ้าห่อศพนะคะ มูลนิธิต่างๆนะคะ ปอเต็กตึง ร่วมกตัญญูอะไรก็ตามที่เขาช่วยเหลือคนนะคะ ตรงนี้ทำได้หมดเลยนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้คนไร้บ้านนะคะ มูลนิธิต่างๆทำได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็อยากจะให้สวดมนต์นะคะ ทำจิตใจให้สงบมีสติกับตัวเองให้มากๆด้วยเช่นเดียวกัน ทำมากทำน้อยสวดมากสวดน้อยก็ขอให้ทำนะคะ สำหรับการงานการเงินเดี๋ยวนะการงานการเงินสุขภาพนะคะโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วในเรื่องราวของความรักนะคะเดี๋ยวมายจะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงนะคะเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวมายจะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันสำหรับความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ไม่พูดถึงไม่ไม่พูดผิดเป็นราศีธนูไม่ก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่อัดราศีธนูไปนะก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นราศีมังกรเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของราศีมังกรนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดคนโสดในเดือนนี้โสดไปก่อนโสดไปก่อนเลยค่ะโสดยาวๆเลยค่ะนะคะตั้งใจทำงานเก็บเงินเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่ โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะไม่คุยแล้ว ไม่ชัดเจนใช่ไหมคุยมานานแล้วไม่ชัดเจนใช่ไหมงั้นก็ไม่คุยแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันกลับมาเป็นคนโสดนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอ่าไม่ใช่มีคนคุยสิมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะในเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังอารมณ์คำพูดอืม คือมันมีไพ่คู่ขึ้นมาเนาะมีไพ่คู่ขึ้นมาควีนถือเหรียญคิงถือเหรียญต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างฮึดฮัดใส่กันอะไรประมาณนี้หรือพูดน้อยแต่พอพูดทีนึงก็ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้คำพูดทำร้ายจิตใจนะคะคำพูดเชื่อเฉือนความรู้สึกดังนั้นระมัดระวังคำพูดแล้วก็อารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะอาจจะเขาเรียกว่าไปทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้ประมาณนี้นะคะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดพยายามเติมความหวานให้แก่กันเพราะว่าไพ่ถ้วยไม่มีขึ้นมาเลยนะคะดังนั้น หัดเอาใจเขามาใส่ใจเราหัดที่จะเติมความหวานให้แก่กันและกันดูแลหัวจิตหัวใจความรู้สึกของกันและกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวความรักรักสามเศร้ารักเราสองสามคนในเดือนนี้จบแน่นอนนะคะจบแบบเจ็บปวดมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ